สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ ก็เช้านี้วันที่ สิบสี่ นะครับ สามเจ็ดห้าแปดแปด ของเมื่อวานนะฮะ ส่วนมากมาออกอยู่จุดนี้นะครับ แปดเก้าสองเก้าสองสามสามเก้าสองนะเด่นที่เลขสองนะครับเมื่อวาน แปดศูนย์ หนึ่งสอง ศูนย์สองเจ็ด เก้าแปดหนึ่ง แปดหนึ่งเก้าโอ้ สวยครับตัวเลขเดียวกันเลยฮะ สี่ห้าแปดเก้าแล้วก็หนึ่ง ตัวเดียวกันอีกนะครับแปดเก้าหนึ่งนะ นี่ก็แปดหนึ่ง ส่วนตัวนี้ใช้เป็นตัวนี้ครับเลขศูนย์นะครับ <coughs> เลขศูนย์ก็จะเป็นตัวเลขนี้ สามสี่เจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่งอ่ะติดเก้าหนึ่งอีกนะครับ อ่ะ แปดศูนย์หนึ่งสอง มีหนึ่งนะครับ หนึ่ง แปดศูนย์สอง สามสี่เจ็ดเก้าอ่ะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เจ็ดมีหนึ่ง สองเลขสองหนึ่ง สองตัวเลขศูนย์หนึ่ง สองนะครับ เลขหนึ่งนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้า เด่นหนึ่งนะครับเลขแปดหนึ่งสองสาม สี่นะครับ เลขเก้าหนึ่งสองสามสี่ นะครับครบเลย เด่นที่เลขหนึ่ง มี แปดแล้วก็มีเก้านะครับ สามจุดนี้เลยนะครับอาจจะมาสามตัวเลยก็ได้นะครับ แปดหนึ่งแล้วก็เก้านะครับ แปดหนึ่งแปดเก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะฮะ ที่เลขหนึ่งนะครับใช้เป็นวิ่งรูดนะครับ อ่าส่วนเลขคู่เลขหนึ่งนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดและก็เก้านะฮะ นะครับตัวนี้เลยนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยเดี๋ยวค่อยทำนะครับวันนี้เย็นนี้ แปดหนึ่งเก้านะครับเด่นที่หนึ่งนะครับแปดหนึ่งแปดเก้าเอ่อหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะฮะ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ